ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับผม โอ้ย ตื่นเต้นว่ะ ทุกคนเห็นทองผมปะเออ มาว่ะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายป่ะวะเออยังไม่ใช่วันสุดท้ายนี่ว่ะ วันสุดท้ายเป็นของอะไรเบคแฮมเป็นของเดวิดเบคแฮมนะฮะโคตรอยากเปิดเดวิดเบคแฮมนะ มันเป็นร่างแมนยูอ่ะ เอ็ดคอสซิ่งอ่ะ ผมมีร่างเก่าเป็นร่างมันลิกนะ แต่อันนั้นเป็น booster หนึ่งอันนะครับผมตันที่หนึ่งร้อยสามนะ แต่ร่างใหม่นี่ตันถึงหนึ่งร้อยสี่อ่ะ เออ แล้วเป็นร่างที่วิ่งไวด้วยแต่คลิปนี้ผมจะมาเปิด Messi MSN นะครับผมมาช้าแต่มานะทุกคน กดขอขอกดร้อยทีไปก่อนเลยนะกันนะยกเลิกก่อนอ่ะสอง สามสี่ หนึ่ง กดเลยละกันไม่ต้องหนึ่งสองสามแล้วนิ้วมันลั่นออกว่ะ เฮ้ยผู้ออกบอลลูนออกข้างในไม่มีลุ้น ทีแรกมาครับ ทีแรกมาหนึ่งร้อยทองแรกมา ไม่ต้องลุ้นไม่ต้องสืบเลย จะได้ปะวะ หมื่นสองนี่ก็แม่งก็มีหวั่นเกงอยู่นะ มาเก้าร้อยแรกมา ขอให้แตกสอง โอ้โห หวั่นเกรงหวั่นเกรงหวั่นว่าหวั่นว่า ที่เปียมาว่ะที่เปียนำมาเลยว่ะ มาครับผม ทีที่สองครับ แบบไม่ต้องลุ้นไม่ต้องอะไรกดกดไปเลย เฮ้ยทีที่สองมา ขอเป็นพิโอเนลเมสซี่ได้ไหมเมสซี่เมสซี่เมสซี่ ถ้าเปิดถ้าผมเปิดแล้วแบบทองเหลือก่อนนะครับผมจะเอาไปเปิดตัว อื่นแพ็คอื่นนะเฮ้ยเมสซี่มาว่ะเอาเรื่อง เอ้ยอันนี้โซเลสนี่หว่า เมสซี่เฉยเมสซี่เฉย มาแล้วครับผมทีที่สองตัวแรกมาครับหลุยส์ซัวเรสนะ ไฮไลท์ของเราคือเมสซี่นะฮะซัวเรสนี่ถือว่าเก่งนะเอาไปลองเล่นดูแล้วนะครับผมไปเล่นรหัสเพื่อนมาดูแล้วนะโคตรเก่งขอแคปไว้ก่อน มาว่ะซัวเรสมาว่ะขอล็อกไว้ก่อนครับเดี๋ยวเผลอกดลบกดขาย มาซัวเรสมาแล้วว่ะ ตัวที่สองขอเป็นเมสซี่ได้ไหม กดแล้วติดคีได้ไหม ไม่ติดคีครับทุกคนโอ้โห จี เค มาว่ะ ปัดเหงื่อละหายไป สองพัน ละ ขอเมสซี่มานี่มานี่มาเรามีอยู่แล้วไงไปสอง สามสุดสามสามสามนะครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สองเอาหลุดกดเลยละกันทำไมมันนิ้วมันชอบหลุดวะ โอ้โหไม่ได้ลุ้นครับไม่ได้ลุ้นไม่ได้ลุ้น ว้า ไม่ได้ลุ้นนะทุกคน เอาไงดีอ่ะกดกดแบบไม่ต้องลุ้นเลยละกัน ไม่เหมานะ ไม่มาท้ายแพ็คนะ ไม่ได้ครับไม่ได้ถ้าสีข้างในสีเขียวก็คือยังไม่ได้นะ ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือไม่ออกสีดำก็ต้องออกเป็นผู้สีสีนะครับเหมือนที่ผมได้หลุยส์ซัวเรสนะเออเมสซี่จงปรากฏกะเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยไม่ได้ว่ะเฮ้ยอย่างนี้ได้ตัวหนึ่งป่ะ สีอย่างนี้ได้ป่ะ ใช่ป่ะ เฮ้ยเมสซี่มา เอาละกูประหยัดทองละ เอานี่มา <laughs> เมสซี่ เมสซี่ผมอยู่ไหน โอ้โห ตายแล้วเนมามาว่ะทุกคน เฮ้ยอยากได้เมสซี่ ไม่ติดคีย์นะทุกคนผมได้เนมาได้ซัวเรสแล้วนะครับแต่ตอนนี้คือขาดเมสซี่นะ เอาว่ะเดี๋ยวผมมากดสูตรข้างนอกเลยด้วยกันนะฮะ เอาใหม่นะทุกคนเอาใหม่นะเอาใหม่นะ เดี๋ยวลองดูดิลองดูดิว่ามันจะมันจะติดไหมสูตร สามสามสามอีกรอบนะครับมาอยู่ข้างหน้าเลยแล้วกัน เมสซี่มาทีที่หนึ่ง หมุนละทีที่สอง ทีที่สาม หนึ่ง สอง สาม กดค้างนะครับหนึ่ง สองสามเอ้ยรอบนี้กดค้างติดว่ะสงสัยได้แน่นอนเฮ้ยกูว่าแล้วสุดสามสองสามได้ว่ะทุกคนไม่เหมาอ่ะไม่ใช่มิกร้อยห้าสิบทุกคนโอ้ย ตัวเอ้ยดวงดีจัดดวงดีจัดแล้วดูดิไฟมันสวยกว่าเพื่อนหรือเปล่าวะ เมสซี่ เมสซี่ขยี้ใจ ขยี้เงินในกระเป๋ากูเหลือเกิน มาแล้วครับเมสซี่ป่านบิดเคอร์เลอร์ไหมดูดิถ้าบิดเคอร์เลอร์เนี่ยฟูจะโค้งฮุบมาเลย แน่หม่งได้ด้วย เมสซี่ครับริโอเนลเมสซี่เรามาแล้วว่าทุกคน เฮ้ยผลประกอบการถือว่าดีนะ เมสซี่ร้อยแปดบ้าไปแล้ว เอาว่าเหลือ ห้าพัน ทองครับผมเหลือ ห้าพัน ทองเดี๋ยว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 ขอเก็บพิจารณาก่อนนะว่าจะเปิดแพ็คเอ่อฮาแลนด์ดีไหมหรือว่าจะเป็นเอ่อแพ็คเดวิดบีเฮมนะ มันก็น่าน่าโดนสองแพ็คนะครับ ดีจัดดีจัดเราได้ไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์นิดเดียวนะเมื่อกี้ ใช่ป่ะเราได้ไฮไลท์สองตัวป่ะ เออได้เยอะอยู่นี่หว่า ได้เทซิเก้นด้วยทุกคนโอ้โหทีเด็ด ทีเด็ดจริงไฮไลท์เอ่อไฮไลท์ข้างในนะครับผมจะเป็นตัวที่เคยเล่นให้กับบาร์เซโลนานะ ตรงยุค MSN นะฮะ โหสุดจริงว่ะล็อกล็อกเมสซี่ยังเมสซี่ล็อกแล้วเหมือนเนย์มาร์ไม่ได้ล็อกนะ เนย์มาร์ก็ล็อกไว้ก่อนเอ้ยไม่ใช่อัพดิโหใจร้อนอีกแล้ว ไอ้มิกมันก็ใจร้อนอีกแล้วมี ดี เค อาร์ ด้วยว่ะ ล็อกก่อนล็อกเลยละกันล็อกแล้ว ส่วนเลสก็ล็อกแล้วขายครับไล่ขายครับทุกคนไล่ขายไล่ขาย เออช่วงนี้มือช่วงนี้มือแบบมือดีนะ มันดีป่ะวะทุกคนเหลือประมาณหกสิบตัวสุดท้าย มันดีป่ะทุกคนดีไม่ดีช่วยคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ ใครที่ได้ดีกว่านี้แบบกดทีเดียวแล้วได้สองตัวสามตัวบ้างก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะมาขิงกันได้มาขิงกันได้ ห้องผมก็เหลือนะทองมันเหลืออยู่นะ แล้วยังไม่ได้เติมโปรทองนะครับถ้าเติมโปรทองนี่ก็คือได้อยู่นะอีกแพ็คหนึ่งแต่พอเถอะเงินในกระเป๋ากูสั่นสะเทือนหมดละ แฟบ เงินมันแฟบ มาครับได้สามแสนบาท ดีเมสซี่เนย์มาร์ซัวเรสว่า MSN ขออัพก่อนเลยละกันได้ปะเอออย่าดีใจเกิน ที่อัพน้อยจัง พอไหมเนี่ยพอไหมเนี่ยพอไหมเนี่ย ใช้เยอะจังวะ เมสซี่ใช้โคตรเยอะทุกคน มาแล้วโหดูดิอัพ auto ก็ตันร้อยหนึ่งแล้วอะ ขออัพเนย์มาร์ด้วยแล้วกัน อัพให้ครบเลยปะเนย์มาร์ซัวเรสเมสซี่เนี่ยต้องจับรวมแล้วเปล่าต้องจับรวมแล้วต้องจับรวมแล้วดีใจจัดเลยทุกคน ที่อัพมันจะไม่พอว่ะ มันใช้เยอะจังวะ มีตั้งหลายร้อยใช้โคตรเยอะเลยอ่ะ ขายย่อยขาย มาครับนี่มาก็ตันเก้าเก้านะซัวเรสเดี๋ยวค่อยไปอัพทีหลังแล้วกันนะครับทุกคนผลประกอบการครั้งนี้คือดีเยี่ยม <laughs> คือดีเยี่ยมครับผมทุกคนโอ้โห โอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปกันนะเออคือดวงดีอ่ะเหลือ ห้าพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด อ่ะเออดวงดีจัด โอเคครับทุกคนคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับส่วนคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายขอไปแบบลองลองสนามก่อนนะเมสซี่ลองสนามก่อน